3 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้รถโฟล์คลิฟต์พังไวพนักงานของคุณหรือโรงงานของคุณกำลังทำอย่างนี้อยู่หรือเปล่า การดูแลรถโฟล์คลิฟต์เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบำรุงรักษา แต่หากใช้งานผิดวิธีรถโฟล์คลิฟต์อาจจะพังเร็วขึ้นโดยไม่จำเป็น แล้วนี่คือ 3 พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อรักษารถโฟล์คลิฟต์ของคุณให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 ใช้งานเกินพิกัด overload ภัยเงียบที่ทำร้ายรถของคุณ ปัญหาก็คือการบรรทุกของหนักเกินกว่าขีดจำกัดของรถโฟล์คลิฟต์ทำให้เกิดความเสียหายกับระบบไฮดรอลิกโครงสร้างและงาของตัวรถ ระบบไฮดรอลิกทำงานมากเกินไป เสื่อมเร็วขึ้น งาและเสาที่ยกอาจจะโก่งงอหรือเกิดความเสียหาย ระบบขับเคลื่อนเกียร์เฟืองท้ายอาจพังเร็ว เกิดจากแรงกดที่มากจนเกินไป ข้อที่ 2 ลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง เครื่องพังไม่รู้ตัว ปัญหานี้เป็นปัญหา basic เลยนะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง การละเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์และไส้กรองทำให้สิ่งสกปรกสะสมอยู่ในเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกเสื่อมสภาพไวก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ร้อนจนเกินไปสึกหรอเร็ว ระบบไฮดรอลิกทำงานผิดปกติ อาจเกิดอาการยกขึ้นยกลงไม่สม่ำเสมอ ระบบส่งกำลังเสียหายทำให้รถขับไม่ออก อย่างที่เป็นกันบ่อยๆ คือเครื่องติดนั่นแหละครับ ไม่ใช่เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับลูกสูบติดนะครับผมลูกสูบติดที่กระบอกสูบเลย ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากต้องมาคว้านเครื่องใหม่แล้วใส่กระบอกสูบลูกสูบใหม่ลงไป สาเหตุเกิดจากน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ประสิทธิภาพแล้ว ถึงเวลาไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ข้อที่ 3 ขับกระชากเบรกแรงซ่อมบ่อยเสียเงินเยอะ การขับรถแบบกระชากเบรกกระทันหัน หรือเลี้ยวแรงเกินไปทำให้ชิ้นส่วนหลายจุดเสื่อมเร็วกว่าปกติ ระบบเบรกสึกหรอเร็วขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ยางรถโฟล์คลิฟต์เสื่อมไวเร็วขึ้นจากที่จะใช้ได้นานก็ใช้ได้แป๊บเดียว ระบบขับเคลื่อนเกียร์เฟืองท้ายอาจเกิดการเสียหาย เกิดแรงกระชาก วิธีป้องกันของข้อที่ 3 นี้ก็ไม่ยากเลยครับ ฝึกอบรมพนักงานให้ขับขี่อย่างถูกต้องและปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเร่งหรือเบรกกระทันหัน แชร์บทความนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของคุณตอนนี้ก่อนที่รถโฟล์คลิฟต์จะพังจนแก้ไม่ทัน ป้องกันกันก่อนที่จะจ่ายหนักแชร์ไว้ก่อนดีกว่าเสียหายที่หลังฝากไว้ด้วยครับ